ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ทุกอย่างมันไม่เข้ามาที่ใจของเรา มันไปถูกทิฏฐิ มานะ อาสวะกิเลส หุ้มห่อใจของเราอยู่ เมื่อภัยพิบัติมันเกิดขึ้นในร่างกาย เรามีความรู้หรือยังที่เราจะหาทางหลบหลีก เข้าสมาธิภาวนาตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้า นั่น เข้าฌาน ในปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน ปัญจมฌาน แล้วก็ข้ามไปอรูปฌานสี่
มันรักผมมันมากกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันรักผมมันมากกว่ามรรคผลนิพพาน มันแทนที่มันจะยินดีในมรรคผลนิพพานมากกว่ายินดีในผม ลองคิดดูสิ มันหนักหัวมาแล้วเท่าไหร่เขาปลูกบ้านสร้างเมืองไว้ในบนหัวเราเท่าไหร่ ค่า สบู่ค่า ผง สระหัวค่าอะไรต่ออะไร ค่าสระหัวค่าอะไรต่ออะไรนั่นเห็นไหมก็ตั้งบ้านใส่ เขาสร้างเมืองใส่เลย เขาตั้งตึกใส่เลย มันต้องเห็นโทษ เห็นโทษของ ร่างกาย เห็นโทษของ สังสารวัฏ มันต้องเห็นโทษของ ความไม่แน่นอนของสัตว์โลก ดินฟ้าอากาศบางประเทศดู ขนาดเครื่องบินบินขึ้นไม่ได้ ในบางประเทศ ต้องยกเลิกเที่ยวบินต้องยกเลิกอะไรต่ออะไร บางประเทศก็หิมะลง เครื่องบินก็บินไม่ได้ บางประเทศก็น้ำท่วมนะ ไม่เห็นนะ ภัยพิบัติของโลกมันมีอยู่ทั่วไป พระเจ้าพูดมา 2,000 ปีก่อน ผู้เจ้าเห็นอะไรก็เห็นของที่มันมีอยู่นี่ ถึงมาเห็นว่ามันไม่เที่ยง มาเห็นว่ามันเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้า ตอนได้จตุนิมิต มาคิดดูสิ ในการสร้างบารมีของผู้เจ้า ผู้เจ้าทุกองค์ ที่จะออกบวชเพราะได้จตุนิมิต 4 ประการ ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยร่ำเรียนมาก่อน แต่พอมาเห็นคนแก่ เดินงกงกงันงัน เดินหน้ากับถอยหลังเท่ากัน ทางไม่ตรงเดินทางไม่ตรง เทวดาก็มาสิงในชนะ ให้พูดตามอริยสัจ ในสารถี ผู้เจ้าก็ถามว่าอันนี้คืออะไร เพราะพวกเราไม่เคยเห็นกันมาก่อน โอ้อันนี้ก็ว่าคนแก่ เดินงกงกงันงันเดินหน้าถอยหลังเท่ากัน เดี๋ยวก็เซซ้ายเซขวา เพราะมันแก่ ผลักทางนี้ผัดไปทางนู้นผลักทางนู้นผัดมาทางนี้ เอาไม้เท้าผลัก พอไปอีก ไปเห็นคนเจ็บไข้ได้พยาธิ นอนครวญครางอยู่ อันนี้มันอะไรล่ะ นอนตัวงอเป็นกุ้งอยู่นี่ โอ้อันนี้คนเจ็บไข้ได้ป่วยนั่น ผู้เจ้าถามในชนะว่าพวกเราจะต้องป่วยอย่างนี้ด้วยหรือ พวกเราจะต้องแก่อย่างนี้ด้วยหรือ พวกเราจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ด้วยหรือ เจ็บที่ ป่วยที่ แก่ที่นั่น พอไปอีกหน่อยก็เห็นแต่กระดูกเรี่ยราดอยู่ ตายเก่าตายใหม่ อีแล้ง แย่งกันกินบ้างหมาจิ้งป่ากินกันบ้าง เหลือแต่กระดูกเรี่ยราดอยู่นี่ อันนี้มันคืออะไรล่ะนี่ เห็นแต่ฝูงสัตว์แย่งกันกิน นี่มันคืออะไร อันนี้คือคนตาย พอวิญญาณปราศจากแล้วบัดนี้มันก็เหมือนกับด้นไม้ดุนฟืน เหมือนกับอาหารการกินของสัตว์โลก สัตว์ประเภทอื่นเขากินได้เขาก็กินอีแร้ง หมูหมาเป็ดไก่อีกาอีเกอก็มาแย่งกันกินนั่น อันนี้คืออะไรล่ะนี่ นี่คือคนตาย เอาพวกเราจะต้องตายอย่างนี้ด้วยหรือตาย เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันทั้งหมดนั่น เห็นไหม พอไปอีกหน่อย ไปเห็นสมณะนักบวช นั่งท่าทาง สงบเสงี่ยม อันนี้อะไรล่ะ อันนี้คือสมณะนักบวชนักพจน์ผู้ปฏิบัติ นี่เป็นบุคคลที่มีเวลา คนสามประเภทแรกเป็นบุคคลที่ไม่มีเวลา ฉะนั้นอย่ามาคุยนะ ว่าคนอยู่ในป่าในเขาเขาไม่มีความรู้ พระเจ้าบอกว่าเป็นบุคคลที่มีเวลานั่น สมณะนักบวชนักพจน์ผู้ปฏิบัติ นะพูดมาเมื่อ 2,000 ปีก่อน พวกนี้เป็นบุคคลที่มีเวลา ที่จะได้ใคร่ครวญไตร่ตรองในเรื่องต่างๆทั้งหมดในโลกนอกโลก ผู้นี้เป็นผู้ที่มีเวลา พอคำว่าสมณะแค่นั้น เข้าใจไปเลยว่าเป็นบุคคลที่มีเวลา ที่จะได้ใคร่ครวญไตร่ตรองในเรื่องต่างๆนั่น ทำไมผู้เจ้าคิดอย่างนั้น แล้วคนแก่ ก็มัวเมากับความแก่ คนเจ็บไข้ได้พยาธิก็มัวเมากับความเจ็บไข้ได้พยาธินั่น แล้วคนตาย วิญญาณไปที่ไหนละบัดนี้นั่นมาดูสิ เพราะเราจะถึงเวลานั้นเราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตาย เนี่ย ว่ายังไง ก่อนเราจะตายเนี่ยเราจะทำความดีได้หรือไม่ได้ ถ้าเรามาเป็นสมณะเป็นผู้ปฏิบัติ ตั้งใจที่จะทำความภาคความเพียรเพื่อข้ามวัฏฏะ พอเห็นภัยของวัฏฏะพระเจ้าบอกว่าไม่น่าลื่นลมนั่น หลังจากได้ตรัสรู้แล้วพระเจ้าก็บอกหมดว่าอะไรมันสมควรแค่ไหนไม่สมควรแค่ไหน ในการประพฤติปฏิบัติ ในการทำความสงบในการพิจารณาตาม แนวทางของวิปัสสนานั่น เราเป็นบุคคลที่มีเวลาแล้ว เราจะมานั่งอยู่เฉยๆเหรอ เราก็ต้องไข้ควรไต่ตองไปสิ เพราะเราเป็นบุคคลที่มีเวลา อย่ามาคุยนะคนอื่น ว่าคนอยู่ป่าอยู่เขาเขาไม่มีเวลา อย่ามาคุย ว่าไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน เขาเรียนจากอะไรเขาเรียนจากธรรมะคือธรรมชาตินั่น ธรรมะคือธรรมชาติเขาเรียนจากธรรมชาติอันนั้นแหละ ก็เห็นคนแก่แล้วก็เรียน เห็นคนเจ็บไข้ได้พยาธิแล้วก็เรียน เห็นคนตายแล้วก็เรียน ว่าตายแล้วคนนี้ไปที่ไหนมันนั่น ฉะนั้นวิธีการคิด ในทางพระพุทธศาสนา ทั้งๆที่เราเป็นบุคคลที่มีเวลา แต่เราไม่ใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุด ถ้าเราใช้เวลาของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุดมันก็ไม่พ้นไปที่ไหน มรรคผลนิพพานนี่ไม่ได้อยู่ไกลเอื้อมมือเราเลย เราลูบๆคลำๆอยู่ทั้งนั้น ถ้าเราคิดจะตั้งใจทำ ก็พระเจ้าก็บอกไว้แล้วนะพระโพธิสัตว์ก็บอกไว้แล้วว่านี่เป็นบุคคลที่มีเวลา ที่จะมาทำหน้าที่ข้ามวัฏฏะ คนประเภทอื่นไม่มีเวลา ท่านถึงออกบวชนั่น พอเห็นตัวอย่างแล้วนี่ ดึงมากับพระราชวัง เตรียมการ ไอ้จตุนิมิตสี่ประการเนี่ยมันก้องกังวานอยู่ในหัวใจของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเห็นสมณะนักบวชเราก็อยากไปเป็นสมณะนักบวชเพราะเป็นคนที่มีเวลา ในเมื่อมีเวลาแล้วเราก็ต้องออกไปทำให้มันเป็นบุคคลที่มีเวลา เพราะเราอยู่ในพระราชวังนั้นมันไม่มีเวลา มัวเมาประมาท แต่บัดนี้พอมาเห็นสมณะนักบวชเป็นบุคคลที่มีเวลา อุทานของผู้เจ้าบอกว่าเป็นบุคคลที่มีเวลา แล้วเราอยากเป็นคนที่มีเวลาไหมบัดนี้ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มีเวลาเราก็ออกบวชเราก็ปฏิบัติ นี่ไม่ใช่ว่าเราเห็นเปล่าๆเรารู้ก็รู้เปล่าๆโดยที่ไม่มาถึงใจเราเลย เรื่องสัจธรรมทั้งสี่มันก็ไม่มาถึงใจ จตุนิมิตทั้งสี่มันก็ไม่มาถึงใจเรา ลองให้มันเข้ามาถึงใจเราจริงๆดูสิ มันจะกระเทือนไหม โลกธาตุมันจะหวั่นไหวไหม ถ้าจตุนิมิตทั้งสี่ประการนี้มันเข้ามาที่ใจของเรา แต่บัดนี้มันไม่เข้ามา มันก็เลยไม่หวั่นไหว มันก็เลยมัวเมาประมาท เห็นไหมอย่างทุกวันนี้บางประเทศ ไม่เห็นพระอาทิตย์ กลางวันไม่มีพระอาทิตย์ลองดูว่ามันจะขนาดไหน เครื่องบินบินไม่ได้ มันจะขนาดไหนความทุกข์ของคน บางที่ก็เครื่องบินบินไม่ได้บางที่ก็ในสมัยก่อนก็มี หิมะลงเครื่องบินก็บินไม่ได้นั่น เห็นไหมความทุกข์ของสัตว์โลก ในบางปี บางปีก็ฝุ่น จนไม่เห็นพระอาทิตย์นั่น กลางวันมันก็มืดเหมือนกับกลางคืนทำยังไงบัด เครื่องบินก็บินไม่ได้รถลาก็วิ่งไม่ได้ ต้องปิดถนนต้องอะไรต้องมีอะไรกันเห็นไหมภัยพิบัติของโลก น้ำท่วม ประกาศ หลายประเทศประกาศว่าจะมี พายุใหญ่มา นั่น เมื่อมีพายุใหญ่มาก็คือน้ำท่วม ไม่มีอะไร น้ำท่วมไม่มีปัญหา ถ้าเราหายใจในน้ำได้เหมือนกับปลาก็ไม่มีปัญหา หรือดินโคลนถล่มลงมา ถ้าเราหายใจในดินได้เหมือนกับไส้เดือนก็ไม่มีปัญหา แต่พอดินโคลนมันถล่มถมแล้วบัดนี้เราหายใจในดินไม่ได้เหมือนกับไส้เดือน มันอะไรมันเกิดก็คือมันตายนั่น ทั้งน้ำท่วมทั้งดินโคลนถล่มนี่ตายทั้งนั้นเนี่ย ดีที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น ถ้าคนที่มีอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น นั่น อย่างในเหตุการณ์ศึกสงครามอยู่ในเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆมันมีมาดั้งเดิมไม่ได้มีครั้งนี้เป็นครั้งแรก การอพยพผู้คนก็มีมาดั้งเดิมนั่น อาหารการกินขาดแคลนก็มีมาดั้งเดิม อะไรมันจะ ไปอยู่ในศูนย์อพยพนั่น มันจะมีความสุขความสบายที่ตรงไหน มันพอๆกันกับเมืองนรก นั่น บ้านช่องห้องหอตัวเองมีหลังเบิ่มทำก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้อพยพออกไปนั่น ตึกรามบ้านช่องก็ไม่มีค่าอะไรเลย ชีวิตมีค่าชีวิตก็จะไม่มีค่าวันหนึ่ง ก็เหมือนกับคนตายในจตุนิมิตของผู้เจ้านั้น ชีวิตของเราก็ไม่มีค่าอะไรเลย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาในตัวของมันแล้วบัด มันกำเริบในตัวของมันเอง ไฟมันกำเริบ ลมมันกำเริบ น้ำมันกำเริบ น้ำมันกำเริบคือน้ำท่วมปอดน้ำท่วมหัวใจนั่น น้ำท่วมสมองนั่น นั่นเนี่ยมันมีตั้งแต่ภัยทั้งนั้นในร่างกายของเรามีที่ตรงไหนที่มันดี อาหารการกินที่กินเข้าไป อีกชั่วโมงต่อมาพูดไม่ได้ลิ้นแข็งนั่น อาหารการกินที่กินเข้าไป สุดท้ายมาอีกชั่วโมงหนึ่งต่อมาบัดนี้มันออกฤทธิ์ ลิ้นแข็งพูดไม่ได้นั่น นี่ถูกดองแล้วบัดนี้เรา ถูกเขาดองแล้วทั้งเป็น ดองทั้งเป็นบัดนี้เดินได้นะบัดนี้เขาดองแต่มันเดินได้ไม่ได้ดองอยู่ในขวดโหล สักวันหนึ่งมันก็เป็นไปตามแนวทางของมันนั่นนะนั่น แต่ ถ้าเราทำงานของเราเสร็จ ที่ว่ากตังพรหมจริยังได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหา มันจะตายตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเรากตังพรหมจริยังคือกิจอื่นที่เราจะทำอีกไม่มี เมื่อเราทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เรื่องความเป็นความตายเป็นธรรมดาของสัตว์โลก ขอให้เราสิ้นไปเสียก่อนใน อาสวะกิเลส ให้เราแยกตัวของเราออกจากอาสวะกิเลสได้แล้วไม่มีปัญหา ที่ว่ากตังพรหมจริยังนั่น ฉะนั้นถึงเมื่อผู้ปฏิบัติ ต้องรำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บ้าง ให้ความเคารพนบน้อมต่อพระไตรสรณคมบ้าง ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นตัวตั้งอย่างเดียว เห็นแก่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสอย่างเดียวนั่น สุดท้ายมาแบบนี้มันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ เป็นไปอย่างที่มันเป็นกันอยู่ทั้งโลก ยังมีความสุขสบายอยู่หรือ นี่วันก่อนไฟไหม้ที่ไหน สถานบันเทิง ตายไปเยอะเหมือนกันนั่น เราพากันไปเล่นในสถานบันเทิง เกิดไฟไหม้ขึ้นมามีอยู่เป็นประจำมีอยู่ทุกปี ไฟไหม้สถานบันเทิง ไฟไหม้อะไรต่ออะไรนั่น ไม่มีทางออกด้วยบัดนี้ เพราะเราไม่ได้ฝึกซ้อม ในการเกิดไฟไหม้ เราก็เข้าไปอยู่ในห้องควันไฟจนมองไม่เห็นคนก็ยังเข้าไปอยู่ในห้อง ไม่ออกมาจากห้องที่ไฟมันไหม้ มันถึงได้ตายกันเพราะไม่มีการฝึกซ้อม อะไรก็ตาม เมื่อไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนมีแต่ตายอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นเกิดภัยพิบัติขึ้นมามีแต่ตายอย่างเดียว ไม่รู้จัก ที่จะเอาทางตัวเอง ที่จะหาทางรอดในชีวิตของตัวเองไม่มีเพราะไม่มีความรู้ เมื่อไม่มีความรู้ก็คือตาย ไม่ว่าภัยพิบัติจากอะไรก็ตาม เมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วเราไม่มีความรู้เราต้องมีความรู้เราต้องมีการคิดไว้ก่อน ภัยพิบัติจากร่างกายเนี่ยตัวสำคัญที่สุด เมื่อภัยพิบัติมันเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยเรามีความรู้หรือยัง ที่เราจะหาทางหลบหลีก เข้าสมาธิภาวนาตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้านั่น เข้าฌาน ในปฐมฌานดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน เราข้ามไป อรูปฌานสี่ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธเข้าไปพักจิตอยู่ใน สัญญาเวทยิตนิโรธ แล้วก็ถอยมาตามลำดับตามเจตนา แล้วก็เข้าไปใหม่ พอเราเข้าไปใหม่ในระหว่างกลางฌานทั้งสี่บัด เราก็มาพิจารณาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ พิจารณาอายุไขพิจารณากรรม พิจารณาทั้งกรรมทั้งอายุไขหรืออุปฆาต อย่างอุบัติเหตุ อุบัติเหตุจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติจาก อะไรก็ตามขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุ ขึ้นชื่อว่าภัยพิบัติ มันถึงคราวที่จะต้องสิ้นสุด อายุไขไหมสิ้นสุดกรรมไหม หรือมันจะสิ้นสุดทั้งกรรมทั้งอายุไข ถ้ามันจะสิ้นสุดเราก็กำหนดวันเวลาขึ้นมา เวลาที่เราจะจุติภพ เป็นไปได้ตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้าไหม วันเพ็ญเดือนไหนก็ได้ ท่านเป็นไปตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้าเราก็เอา หรือไม่เป็นไปวันไหนก็ได้ พอเราตายไม่มีขาดทุนนี่ เพียงแต่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เท่านั้นเอง จากกายที่เป็นสมมุติบัดนี้เราไปอยู่ใน ที่เป็นวิมุตติเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับตัวของเรา พอมันถึงเวลาว่าธาตุขันธ์มันไปไม่ได้ไปไม่ได้ก็กำหนดเวลา ที่เราจะไปที่เราจะจุติ เราตั้งเจตนาเตือนไว้ในสัญญาเวทยิตนิโรธ พอถึงเวลาที่เรากำหนดไว้ ก็ถอยมาตามลำดับมาจนเป็นจิตปกติธรรมดาแล้วก็เข้ามาใหม่ ในระหว่างกลางฌานทั้งสี่รูปกับอรูปต่อกัน เราก็จุติภพในที่ตรงนั้น ไม่มีสมมุติ คือมันอยู่ในระหว่างกลาง มันไม่มีสมมุติในที่ตรงนั้นก็บอกได้อย่างเดียวว่าจุติภพแล้วได้แค่นั้น การจุติภพของพระโยคาวจรเจ้าไม่มีขาดทุน แล้วเราได้เตรียมตัวเราหรือยัง ที่จะทำให้มันเป็นอย่างนี้ได้ ตั้งเจตนาของเราได้ นี่เราได้ฝึกหัดอบรมตัวเองมาหรือยัง แค่ ทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของสมถะหรือตามวิปัสสนา หรือตามฌาน เราได้เตรียมการของตัวเราหรือยัง ในเมื่อเราไม่ได้เตรียมการตัวเราบัด เราก็ได้ยินแต่ลมๆแรงๆ ทุกอย่างมันไม่เข้ามาที่ใจของเรา มันไปถูกทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสหุ้มห่อใจของเราอยู่ คำสั่งสอนของผู้เจ้ามันก็เลยเข้ามาไม่ได้ แนวทางการปฏิบัติของพระโยคาวจรเจ้ามันก็เข้ามาไม่ได้ ในเมื่อมันเข้ามาไม่ได้ เราจะอยู่ยังไง ในอนาคตข้างหน้านี่เราจะเป็นยังไงเราจะอยู่ยังไง นี่ขนาดมีคนพูดให้ฟังอยู่อย่างนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีใครพูดให้ฟังเลย เราจะเป็นยังไง เราก็ต้อง ถามตัวของเรา เมื่อเราถามตัวของเราแล้วบัดนี้เราจะเอายังไง ถ้าเราจะเอาแบบลมพัดลมเพก็ได้ไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องมาอยู่วัดจะไปอยู่ไหนก็ไป แค่นั้น ถ้าจะเอาตามแนวทางของพระโยคาวจรเจ้าก็ต้องเอา ปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติตั้งใจเข้มงวดกวดขันกับตัวเอง ตลอดถึงเรื่องการหลับการนอน เรื่องการอยู่การกินทั้งหมดต้องควบคุมทั้งหมด ไม่เอาท้องเป็น ประมาณหรือไม่เอาปากเป็นประมาณเราต้องเอา มัชฌิมาเป็นประมาณ ในการขบฉันต่างๆในการหลับการนอนต่างๆเราต้องเอามัชฌิมาเป็น แนวทางการปฏิบัติ คือให้พอเหมาะกับอัตภาพของเรา เราอยู่ในวัยแก่หรือเราอยู่ในวัยไหนเราก็ให้อัตภาพของเรามันอยู่ไปได้ ทนไปที่เราจะต้องทนมันไปตามอัตภาพของเรา เอาตัวเราเป็นหลัก คือเอาความชราภาพหรือเอา ความเข้มข้นของการปฏิบัติเป็นหลัก เพราะเวลาเรามีน้อย เวลาเรามีแค่ลมหายใจเข้าออกนี่เท่านั้น ถ้าลมเข้าไปแล้วไม่ออกมาก็หมด ลมออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็หมดนั่น ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการอะไรมันมีอยู่แล้วทั้งหมดเราจะทำหรือไม่ทำ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้เป็นของใครนะ สมบัติของโลกอันนี้เป็นอยู่อย่างนี้ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าเป็นอยู่อย่างนี้ ใครจะเอาหรือไม่เอาก็มันขึ้นอยู่กับตัวคน เห็นแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เห็นถ้าไม่เห็นก็แล้วไป แค่นั้น
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1